ในสถานการณ์นี้คิดว่าก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของหลาย ๆ คนนะครับ น่าจะแทบจะทุกคนเลยด้วยซ้ำ ฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ให้ก้าวผ่านช่วงเวลาลำบากนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอให้สำคัญที่สุดคือมีกำลังใจนะครับ ในการที่จะดูแลทุกอย่าง แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้
ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีใครที่จะจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็คงไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่าที่เราจะต้องเอ่อยอมรับมันแล้วก็หาวิธีหรือว่าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันต่อไปจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรือว่ามีจุดจบนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันแล้วก็ส่งพลังความกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ครับแล้วก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ทุกคนสามารถที่จะอยู่กับมันได้แล้วก็หวังว่าเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรกับมันเยอะแยะมากมายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ด้วย
ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะก็คือหลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เจอสถานการณ์ที่เลวร้ายกันมาเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะก้าวผ่านไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นให้ตอนนี้สู้ๆกันไปก่อนนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับ
กำลังใจให้ทุกคนนะคะหลังจากที่ผ่านมาในระยะเวลาหลายปีเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าพัฒนาไปมากขึ้นนะคะแล้วก็กำลัง recover เรื่อยๆนะคะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่ยากลำบากแต่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
กำลังใจทุกคนนะคะผ่านสถานการณ์โควิดนี้ไปได้ด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ
สู้แล้วก็ก้าวผ่านเดือนนี้ไปด้วยกันนะครับทั้งสถานการณ์ทั้งในเรื่องโควิดแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆนะครับยิ่งเป็นในเรื่องของ Pride Month ด้วยเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ เอ่อ respect ตัวตนของกันและกันด้วยนะครับ